อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีรถมือสอง แล้วก็รถอีแตนนะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน วันนี้อยู่กับเจ้าของร้านเลยอ่ะสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู อ่าสินค้า ขายดีนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรถ ที่พี่ดีไซน์ออกมาเองเลยใช่ไหม
ครับ
ดีไซน์ออกมาเองเป็น เรียกว่าเป็นเหมือนรถเกษตรเนาะ
รถเกษตรครับ
รถเกษตรเอ่อตัวนี้พี่ทำยังไงอะไรยังไง แนะนำอธิบายระบบเขาหน่อย
ก็ตัวนี้เป็นช่วงล่างโตโยต้า
ช่วงล่างโตโยต้า
ก็ตีหัวแล้วก็แต่เป็นเป็นเครื่องยนต์ของโตโยต้าเลย
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของโตโยต้าเลย
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ฮีโร่ครับ
โอ้โห
โตโยต้าฮีโร่
เอ่อ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนลักษณะรถจิ๊บเลยเนาะ
ครับเป็นทรงทรงหัวรถจิ๊บ
ออกแบบ รูปทรงเขาหัวรถจิ๊บเลยนะครับ ตัวนี้ เอ่อเครื่องยนต์โตโยต้ารุ่นไหน
โตโยต้าฮีโร่ครับ
ฮีโร่
ครับ
อ๋อฮีโร่นะครับผม อ่า ตัวนี้พร้อมใช้เนาะ
พร้อมใช้ครับ
ทำมาหมดแล้ว
ระบบไฟเดินเดิน
ระบบไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับกระบะเขาก็แบบนี้เลยนะ
ใช้ได้หมด
กระบะก็แบบเปิดเปิด เปิดกว้างเปิดโล่งเปิดโล่งนะครับ เอ่อเป็นรถอีแตนตัวนี้เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้เลยนะครับ
ระบบไล่หมดแล้วครับระบบเบรกช่วงล่าง
เอาแบต เอาแบตเตอรี่มาใส่ก็คือขับกลับบ้านได้เลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ เป็นรถอีแตนนะครับผม <coughs> อ่าตัวนี้ อ่า ราคาตอนนี้พิเศษเลยเนาะ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ราคาตอนตัวนี้อยู่เจ็ดเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
ต่อรองได้หน่อยไหม
ต่อรองได้ครับ
ได้เนาะต่อรองได้ก็
ได้
สนใจก็โทรมานะครับผม เจ็ดหมื่นห้าเดี๋ยวขอดูเครื่องหน่อยพี่ตัวนี้ดูเครื่องหน่อย ฝากระโปรงนี่ออกแบบเองเลยนี่ครับ โตโยต้า ฮีโร่
เอ่อตัวนี้เป็นเครื่องสองพันสองครับ
เครื่องสองพันสอง
ครับ
อ๋อเป็นม้ากระโดด
เป็นม้ากระโดด ฮีโร่ม้ากระโดดเนี่ยสองรุ่นนี้
เกียร์ของเขาดูกันไหม
ใช่ครับตัวนี้เป็นเกียร์ เป็นห้าเกียร์
เป็นห้าเกียร์
ครับ
อ๋อห้าห้าเกียร์นี่คือลงเกียร์ถอยไหม
ก็ รวมเกียร์ถอยก็เป็นหกเกียร์
เป็นหกเกียร์เนาะโอ้ พวงมาลัยธรรมดาหรือ power
พวงมาลัยธรรมดาครับ
ธรรมดาเนาะ แต่ใครอยากได้ power ก็ไปติดตั้งเอานะครับผมก่อนนี้ก็วางเครื่องวางอะไรเรียบร้อยเครื่องเดิมมากับคัสซีจบเลยนะครับตัวนี้ อืม วางได้ดีนะครับตัวนี้เป็นฝากระโปรงเปิดได้นะครับผม เอาสำหรับ พี่น้องที่ชมอยู่ครับผมชอบแบบนี้ก็โทรมาได้นะครับ อ่าแล้วพี่แล้วภายในก็ประมาณนี้เลยเนาะ
ครับมีมีเบาะให้ครับมีมีพนักพิงให้
พี่บอกมาให้ มีพนักพิงมาให้แต่ว่าเราก็
มีมีโครงหลังคาผ้าใบให้
พอตอนนี้ยังไม่ใส่ใช่ไหมเดี๋ยวโดนฝนเปียกนะครับ
ครับยังไม่ได้ใส่
อ๋อนี่ หลังคาของเขาก็จะเป็นเปิดโล่งเลยเนาะ
หลังคาเป็นโครงโครงเหล็กครับแล้วก็จะเอาผ้าใบเป็นเป็นผ้าใบเหมือน
เป็นเป็นโครงเหล็ก อ่า
เหมือนผ้าใบเต็นท์นะครับ
เป็นผ้าใบเต็นท์อ๋อปูได้ใช่ไหม
ก็ใช่ ครับ
อันนี้คือทำให้ในราคานี้
ในราคานี้นะครับ
แล้วตัวนี้กระจก
กระจกมีให้ครับ
มีไหม กระจกทำให้ด้วย
ครับ
อ๋อถ้าเอาก็คือใส่กระจกให้นะครับ พวงมาลัยของเขาก็คลาสสิกนะ แนววัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ามาดูจากความกว้างยาวของตัวทางรถตัวนี้ ตัวนี้กว้างเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ไม่แน่ใจความความกว้างเออมิติเท่าเดิมเท่ารถรถปิกอัพเลยฮะ
ประมาณ อ๋อน่าจะประมาณเมตรสี่สิบไหม
ครับมิติเท่าเดิมเลยแต่คันนี้จะจะสั้นหน่อยเพราะมันเป็นแชสซีช่วงสั้น
อ๋อมันจะสั้นหน่อยนะอืม
ครับเป็นพวกรถสี่ขอครับ
นี่ แบบนี้ก็เหมาะเลยนะครับคล้ายๆรถ วิ่งในสวนในอะไรนะครับคัสซีของเขาก็สวยอยู่นะ สวยบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณ สองสามตันได้เนาะ
ก็เสริมแหนบเพิ่มก็ได้ครับ
เสริมแหนบเพิ่มก็ได้ครับยางตัวนี้ให้มาเท่าไหร่ ขอบ สิบสี่ขอบสิบสี่นะครับผม
ยางขอบสิบสี่ฮะ สองหนึ่งห้า
อืม สองหนึ่งห้า <coughs> ให้มาดีนะครับตัวนี้ให้มาดีเลย อ่ะก็ การออกแบบนะครับ ขอบข้างชาย บังโคลนทำมาให้เรียบร้อยนะครับผมสวยงามเลยนะ คัสซีนี่รับประกันได้เลยครับผมไม่มีผุ ไม่มีผุครับ <coughs> ยังโสดครับพี่น้องยังโสดตัวนี้ ฝากกันด้วยเลยนะพี่น้องชาว รถเกษตรบุรีรัมย์นะครับ แม่ สวยเลยแต่คันนี้นะครับผมยังไงก็ ใครสนใจ ก็มาสอบถามก็ได้ครับผมรถยังอยู่นะครับยังอยู่ <coughs> เจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้านะครับเจ็ดหมื่นห้านะ ก็ โทรมาต่อรองราคากับ <coughs> เจ้าของรถได้นะครับผมนะ เอาใครสนใจก็ มาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับทำหลังคาให้ใส่กระจกให้ มีเบาะมีพนักพิงให้นะครับ เกียร์อะไรเราเช็คให้หมดนะครับผม <coughs> นี่ครับ ชุดตัวนี้ก็น่าจะกันกั้นแผงกันความร้อนให้ด้วยนะครับผมนะ มา อันนี้ ยังไม่ได้ใส่แบตนะแต่ว่ารถรับประกันใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากดูรถตอนใช้งานก็มีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้รีวิวไปนะครับผม สนใจยังไงก็โทรมาได้นะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากรถ อีแตน รถเกษตรนะแนวทรงจิ๊บนะครับ ฝีมือคนไทยนะครับผมสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมโทรมาได้ครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับอ่ะคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ